ผู้ใหญ่ก็ซาวบาท เด็กน้อยสิบบาท ต่างชาวต่างประเทศเพิ่นก็ร้อยหนึ่งครับ เด็กน้อยห้าสิบบาทครับ ปั้นขึ้นมาครับเหมือนหินเนาะ แต่บ่แม่นหินแท้ดอกครับนะ ปั้นได้คือแรงนะครับ ปั้นได้คือหินแรง อนุสาวรีย์ที่เล็กที่สุดแห่งหนึ่งนะครับ ส่ำฝ่ามือนี่ครับ แต่ทางภาคเหนือเพิ่นก็สิมีเผ่าผีตองเหลืองเนาะครับ ภาคใต้ก็สิมีซาไก เป็นชนเผ่าพื้นเมืองของ อ่าทางภาคใต้
มื้อนี้สิพามาเที่ยว เขาพับผ้า เขาพับผ้าก็สิเป็น อ่าภูเขารอยต่อนะครับ ระหว่างจังหวัดตรังกับจังหวัดพัทลุง ที่ผมยืนอยู่เนี่ยหน้าป้ายเนี่ยจะเป็นในเขตของพัทลุงนะครับ อยู่ด้าน อ่าหน้าของผมนี่ก็จะเป็น อ่าศาล ของ อ่าเขาพับผ้าเพิ่นเนาะครับศาลปู่ศาลย่าเนาะครับเนาะเพิ่นเอิ้น ก็เอามาเที่ยวก็ สิไป ไหว้เพิ่นสักก่อนเนาะครับเนาะ สักการะบูชาเพิ่นสักก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของ ไปกันครับ
ครับสำหรับการสักการะบูชาศาลปู่ศาลย่าเพิ่นก็สิมีหมากพลูบุหรี่ดอกไม้ธูปเทียน เพิ่นมีบริการเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับเราก็ มาบูชาเอาตามกำลังศรัทธานะครับ หลังจากไหว้แล้วเราก็จั่งไปเที่ยวหม้องใหม่นะครับ อยู่เทิงๆเนี่ยมันสูงนะครับก็ลมสิพัดแรงครับสำหรับผู้ใดเป็นสาวกระโปรงเหี้ยนก็ระวังนิดนึงนะครับ หลังจากไหว้ศาลปู่ศาลย่าเรียบร้อยนะครับเราก็ขับรถต่อไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรก็สิเป็นทางกลับรถ กลับรถมานะครับ เพื่อมา อ่าเข้าสู่ อ่าตรังอันดามัน Gate Way นะครับจะสังเกตได้ว่าทางหน้านี่ก็สิมีลานจอดรถ กว้างนะครับ จอดรถได้หลายคันนะครับ รวมทั้ง อ่าทริปทัวร์ใหญ่ๆอย่างรถทัวร์ รถบัสหลายๆคันก็สามารถจอดได้นะครับหม้องนี้เพิ่นอ่ามีหม้องจอดรถให้หลายครับ นอกจากจอดรถด้านนอกแล้วก็ด้านในเข้าไปเพิ่นก็สิมีหม้องจอดรถให้อีกนะครับ แต่ว่าด้านในนี่ เพิ่นก็สิมีการคิดค่าบริการนะครับ ศาลาทางหน้าเนี่ยก็เป็น ศาลาอเนกประสงค์นะครับ เพื่อให้ อ่าพี่น้องผ่านไปผ่านมาผู้ใดบ่อยากเข้าไปข้างในก็ได้ครับ มาจอดมาพัก เป็นหม้องพักรถหากินข้าวกินปลาอยู่หม้องนี้ก็ได้ครับ เพื่อเอาบรรยากาศซื่อๆก็ได้ มานั่งกินกาแฟซื่อๆก็ได้นะครับ อ่าทางหน้าก็สิเป็นเต็นท์ เจ้าหน้าที่นะครับสำหรับการเข้าชมหม้องนี้ก็ สิมีค่าบริการจักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อ อ่านำไปพัฒนาสถานที่ให้เป็นตาอยู่เป็นตาเซาเป็นตาเบิ่งเป็นตาเที่ยวนะครับ ผู้ใหญ่ก็ซาวบาท เด็กน้อยสิบบาท ต่างชาวต่างประเทศเพิ่นก็ร้อยหนึ่งครับ เด็กน้อยห้าสิบบาท ครับ ก็คนก็สิบ่หลายปานใดดอกครับทยอยมาคือจั่งหม้องเที่ยวอื่นอื่นของตรังนี่นะครับ คือจังหวัดตรังเนี่ยเป็นเมืองน้อยน้อยเขาเอิ้นนะครับ ก็บ่ได้เป็นเมืองหลักอิหยังขนาดว่าเมืองใหญ่ใหญ่คือจั่ง อ่า ทางสงขลาทางหยังเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็สิมีผู้ทยอยเวียนไปเวียนมาเป็น อ่า บ่หลายคือจั่งหม้องท่องเที่ยวหม้องอื่นอื่นนะครับ คือ คือจำนวนคนเพิ่นสิทยอยมา ก็ดีครับ มันจั่ง อ่า ม่วนจั่งเป็นธรรมชาติดี บ่มีคน อ่า ส่วนเสเฮฮาหลายเกินไปนะครับ เข้ามาก็สิมี อ่า รูปปั้นช้างนะครับ อ่า ต้อนรับเรานะครับ นอกจากนั้นก็สิมีพวก อ่า ประติมากรรมต่างต่าง ที่เพิ่นเฮ็ดเป็น อ่า แกะสลักหรือว่าเฮ็ดขึ้นจากปูนนะครับ อ่า เมืองตรังนี่เพิ่น เด่นนะครับเรื่อง อ่า การ เฮ็ดประติมากรรมปูนปั้นต่างต่าง พู้นครับ เราก็สิย่างเข้าไปข้างในพู้นล่ะ หม้องช้างยืนกันเรียงสาบลาบอยู่พู้นนะครับ อ่า เพิ่นก็จำลองว่า เออ มีช้าง ย่างออกมาต้อนรับเราเนาะ <laughs> ช้างคล้องหางกัน ก็คันแถวภาคอีสานก็คือสิเห็นอยู่สุรินทร์เนาะแบบนี้ เพิ่นก็ เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เดะล่ะ ตามเทศกาลหรือว่า อ่า อยู่บ้านช้างของจังหวัดสุรินทร์นะครับ เพิ่นก็สิมีการแสดงช้าง จับหางกันย่างแบบนี้นะครับ ผู้ใดได้ไปทางสุรินทร์ก็ไปเที่ยวทางสุรินทร์เด้อครับ ทางหน้านี่ก็สิมีป้ายครับสำหรับ อ่า ให้เรามาเซลฟีมาถ่ายรูปมาหยัง ตามปกตินะครับ มาเช็กอินเขาเอิ้นมาเช็กอิน เป็นป้าย อ่า ปั้นขึ้นมาครับเหมือนหินเนาะ แต่บ่แม่นหินแท้ดอกครับนะ ปั้นได้คือแรงเลยครับ ปั้นได้คือหินแรง ก็สำหรับด้านหลังของป้ายเมื่อกี้เนาะครับก็สิมีประติมากรรมปูนปั้น เพิ่นเฮ็ดขึ้นเพื่อเล่าประวัติตั้งแต่พู้นล่ะครับ ตั้งแต่ตอนสร้างถนนอยู่พู้นนะครับ ว่าความยากลำบากของการสร้างถนน ถนนสมัยเก่าเป็นแนวใดนะครับก็สิเห็นว่าเป็นชันๆขึ้นนะครับ โค้งไปโง้มานะครับ เป็นคือถนนงูปิ้งนั่นล่ะเขาเอิ้นนะครับ ถนนงูปิ้งแต่ซุมื้อนี้เพิ่นก็ มีเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาแล้วก็เฮ็ด อ่า ลดความเป็นงูปิ้งลงนะครับ ซุมื้อนี้ก็แล่นสะดวกสบายนะครับ รถแล่นได้สบาย ไปมาสะดวกเขาเอิ้นเนาะครับเนาะ น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก ครับ ต่อไปก็สิเป็นจุดที่สองเนาะครับ เพิ่นเอิ้นว่าลานฮอ ลานเฮลิคอปเตอร์นี่ล่ะครับ ก็เพิ่นจำลองเหตุการณ์สมัยพู้นครับ สมัยคอมมิวนิสต์นะครับ ช่วงคอมมิวนิสต์เนี่ยสิมีชาวบ้านชาวเมืองหนีเข้าป่าเข้าดงไปนะครับ เพื่อไปอาศัยลี้อยู่นำป่านำดง เพื่อบ่ให้อ่าคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้ามาทำร้ายนะครับ หลังจากเพิ่นปราบปรามคอมมิวนิสต์เรียบร้อยนะครับ ก็ได้มีการประกาศให้ออกมาจากป่าครับ ให้ผู้ที่เข้าไปอยู่ในไปลี้อยู่ในป่าในดงให้กลับเข้าบ้านเข้าเมืองนะครับ สมัยนั้นก็เพิ่นก็สิมีการอ่านำฮอนำหยังมามารับอย่างดีพู้นล่ะนะครับ ครับสำหรับจุดต่อไปนะครับเราก็ย่างมาไกลเติบอยู่ดอกนะครับ ประมาณสักร้อยเมตรพุ่นละนะครับก็สิมาพ้อลานสมเสร็จนะครับเพิ่นก็สิเฮ็ดรูปปั้นสมเสร็จไว้นะครับบักหลายตัวเลยล่ะครับ เป็นสิบเป็นซาวพุ่นละยืนให้เด็กน้อยถ่ายรูปนะครับเด็กน้อยส่วนมากก็สิมักมุมนี้ล่ะครับคันยามแล้งมาเนี่ยเพิ่นสิตัดหญ้าเกลี้ยงกว่านี้มันก็เป็นตาเข้าไปถ่ายรูปนำอยู่ช่วงนี้ก็มันเป็นหน้าฝนเนาะครับเนาะหญ้าก็สิยาวจักหน่อยครับก็หลังจากลานสมเสร็จเมื่อกี้นะครับก็สิไปสู่อ่าอนุสาวรีย์พญารัศดาพญารัศดานี่เพิ่นเป็นเจ้าเมืองตรังนะครับที่เป็นนักพัฒนานะครับความเจริญรุ่งเรืองของเมืองตรังนี่ก็ได้ชื่อว่าเกิดขึ้นมาจากเพิ่นผู้นี้นะครับอนุสาวรีย์ที่เล็กที่สุดแห่งหนึ่งนะครับส่ำฝ่ามือนี่ครับรูปปั้นตัวแทนเพิ่นส่ำฝ่ามือครับสำหรับจุดต่อไปนะครับสวนสมุนไพรก็สิมีการปั้นรูปเครื่องมือเครื่องไม้ของหมอยาสมัยโบราณนะครับบ่ว่าสิเป็นเครื่องบดอันนี้ไว้บดนะครับเนาะ อ่า แล้วก็ตำรา นะ การสิเฮ็ดสิเฮ็ดหยังนี่เพิ่นต้องมีตำรานะครับ ก็คือ อ่า ผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นคิดได้เอาหยังเอาอันนี้อันนั้นอันนี้มาปรุงใส่กันมาเฮ็ดใส่กัน มันสิเป็นอันใดแหน่เพิ่นก็เขียนไว้บันทึกไว้นะครับ เพื่อ อ่า เป็นความรู้ให้ลูกหลานสืบไป ยาแผนปัจจุบันนี้นะครับ ที่ อ่า ผลิตขึ้นมานี่ก็อาศัยตำราเก่าเก่าม้วนนี่ล่ะครับ ไปหา อ่า สมุนไพรต่างๆมาสกัดเป็นยาแผนปัจจุบัน อันนี้ก็สิเป็นครกตำ อืม ครกตำสมุนไพรรวมกัน หม้องนี้สิเป็นร่มซำสานะครับ สิครึ้มๆจักหน่อยนะครับ หน้าฝนก็ อ่า คุณยุงเพิ่นก็สิหลายแหน่เด้อครับเด้อ มาเที่ยวป่าเที่ยวดงยาม อ่า หน้าฝนจั่งซี้นะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือยา ทายากันยุงมานำครับ ยี่ห้อใดก็เลือกเอา นะครับ เนี่ยการเอามีด ไปใส่ อ่า ลักษณะแบบนี้นะครับ บ่แม่นว่าเกิดขึ้นแต่สมัยนี้นะครับ อ่า เป็น คิดค้นมาโดนแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยพู้นล่ะ เนี่ยเอามีดมาใส่ อ่า มา มาเจาะรูแล้วก็เอาใส่ ล็อกเหล็กไว้เนาะ แล้วก็สับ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  เนี่ย ซุมื้อนี้เราก็ มีเฮ็ดอยู่นะครับ สุดท้ายก็สิเป็นหม้อต้มยา นะครับ หลังจากเพิ่นเฮ็ดสมุนไพรอิหยังเรียบร้อย ตำเข้ากันแล้วอิหยังแล้ว อ่า ส่วนใดที่ต้องต้มก็เอามาต้มนะครับ ส่วนใดที่ อ่า เอาไป ใช้สดสดก็เอาไปใช้สดสดแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับจุดนี้ก็สิเป็นประติมากรรม อ่า เผ่าซาไก่นะครับ เงาะป่าซาไก่ ก็เคย อ่า นำเนื้อหามาเสนอแล้วล่ะเทื่อหนึ่งนะครับ แต่ก็ บ่ได้ หลายคืออยู่นี่นะครับ ตอนที่ไปเที่ยวสี่แยกไฟแดงนั่นก็มีแค่ส่วนเล็กน้อยนะครับ อยู่นี่ก็สิหลายกว่าอยู่นะครับ เป็นวิถีชีวิตของชาวเงาะป่าซาไก่ ที่เพิ่นอยู่อาศัยอยู่ใน อ่า เทือกเขาบรรทัดในเขตจังหวัดตรังนะครับ อ่า เงาะป่านี่เพิ่นสิอยู่แถบๆชายแดนทางพี้ล่ะครับ อ่า คล้ายๆ อ่า ทางภาคเหนือ ทางภาคเหนือเพิ่นก็สิมีเผ่าผีตองเหลืองเนาะครับ ภาคใต้ก็สิมีซาไก่ เป็น อ่า ชนเผ่าพื้นเมืองของ อ่า ทางภาคใต้นะครับ ครับหม้องนี้ก็นอกจากสิเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุด ในอ่าตรังอันดามัน Gate Way มองได้ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ยังมีประติมากรรมช้างแล้วก็ มีนกเงือกมี อ่าประวัติเกี่ยวกับการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะเพิ่นเสด็จมา เพิ่นก็ได้มาเยี่ยมมายามชาวจังหวัดตรังนะครับก็เลย อ่าได้เล่าประวัติ ย่อๆไว้นะครับให้เรามาอ่านมาเบิ่งศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับ
เป็นได้แน่ครับท่านผู้ชม มื้อนี้พามาเที่ยวป่าอีกแล้ว มาเที่ยวเขาพับผ้า อยู่ในเทือกเขาบรรทัด หม้องนี้สิเป็น อ่า อันดามัน Gate Way ประตูสู่อันดามัน